ขออนุญาตครับ ขออนุญาตรายงานช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อย พูนครับ งานผม เรากกม่วงพุ่นครับ เอานกออกมาใส่ นี่ครับบรรยากาศค่ำแล้วครับ เอานกฝึกมาไว้นะครับ เพิ่งได้สามแต้ม เจ้าเพชรนำโชคนะครับ เพิ่งได้สามแต้ม มันมีเวลาออกไก่ครับเลยเอามาไว้หลังบ้านนี่แหละครับ นี่แหละครับ พี่น้อง สาวประมาณแต่ว่ามีนกเหยียบแหละครับ ผมก็บ่รู้ว่านกหยังนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยฟุกพี่น้อง ตอนแรกผมนึกว่ามันนกเขาชวานกเอี้ยงแปลงสันนะครับ นกเขาใหญ่ครับ โอ้ยฟุกเลยครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าเพชรนำโชคแต้มที่สี่ของเราครับผม เบิ่งดูครับผมกับว่าได้แซมได้หยังได้ครับเนี่ยไม้กับไม้แห้งๆนะครับเนี่ย เพราะว่าบ่มีเวลาก็เลยเอาขึ้นมาไว้ซื่อครับ ป้าเพชรนำโชคนะครับ จัดให้แล้วครับ โอ้ไปตั้งกวางตั้งไก่บ่ได้บ่มาเอาอยู่บ้านเนี่ยบ่บ้านเนี่ย นี่ครับ ครับอาจารย์ครับ โอ้ย ฟุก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  ฟุกเลยครับ นกอยู่กับบ้านครับผมบัดนี้ ขออนุญาตอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ขออนุญาตหยุดคลิปไปซ้ำนี้ครับผม ด้วยความเคารพครับ พบพ่อครับ คลิปของคุณพ่อผู้ใหญ่เซียนล่อง ถัดไปเลยครับ นะครับผมคำแล้วครับ ขออนุญาตครับสวัสดีครับ ขออนุญาต รายงานช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม เอานกมาใส่ไว้ประมาณจัก ยี่สิบนาทีครับผม ใส่แล้วก็มานั่งอยู่รถก็นกขันขึ้นคว่ำสองคว่ำกับบินเข้ามาเลยครับพี่น้อง อู้เด็ดขนาดครับนกตัวนี้ ใจใจใจ ใจสุดยอดเลยครับ แล้วกระโดดตีทั้งพะเนียดสองเที่ยวสามเที่ยวเหยียบค้อนพะเนียดพร้อมครับพี่น้องนี่ครับต้นนี้ครับ เหยียบโค่นครับบลันกระโดดเอาไปปลายค่อยลันครับผม ตอนนี้จัดแล้วครับ เจ้าเพชรสายล่าครับผม โอ้สุดยอดพี่น้องดีใจรุ่นอยู่ครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม ครับอาจารย์ครับอยู่ต้นนี่ครับ นี่ครับหลัก สาวกีดีอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ อ่า เวลาขณะนี้นะฮะอาจารย์ สิเข้าหาโมงแล้วครับสี่โมง สี่สิบแล้วล่ะครับผม โอ้ยรุ่น ย่างบักคักเลยครับพี่น้อง อาจารย์ที่รักนกเขาเนี่ยทุกท่านครับ เขาโดดไปโดดมาอยู่พะเนียดนี่ยังบ่ลันนะครับผมนึกว่าพะเนียดผมลันก่อนมาจะมาไล่ออกห่างไหม แต่พะเนียดสองกล่องเบิ้งกะ ค้อนพะเนียดก็ยังสูงอยู่ครับ เขาโค่นพะเนียดครับผม ขึ้นโค่นพะเนียดอยู่สองเที่ยวบ่ลัน กระโดดออกไปใส่ปลายลันเลยครับ โอ้นกตัวนี้ ใจขนาดนี้ครับขันขึ้นไปเดี๋ยวก็มาเลยครับตีห้องเขามากะ เถียงโกกกากโกกกากเลยครับ โดดหน้าโดดหลังโดดหน้าโดดหลังอยู่ครับ สุดท้ายก็เซ็ตเจ้าเพชรสายลาครับ นี่แหละครับอาจารย์ครับเดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับนกยังไม่เข้าใจคักแท้ ขึ้นตีหลังพะเนียดสองเที่ยวสามเที่ยวครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ครับโดยความเคารพครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวเบิ่ง ใส่แดดนะครับเนี่ยนาเพิ่นรอๆใส่แดดจังหน่อยเนี่ย โอ้ยขึ้นตีทั้งพะเนียด โดดไปโดดมาอยู่ผมนึกว่ามัน พะเนียดผมลันบ่แต่ว่าซองกล่องเบิ่งค้อนพะเนียดก็สูงอยู่ กระโดดมาทั้งปลายนี่ลั่นนะครับ เจ้าเพชร เจ้าเพชรสายล่าครับ มื้อนี้เอา มานำกัน สามพะเนียด มาแต่ไถหน้าครับผม คำหรอกครับก็เลยฝ่าวออกมา นี่ครับรูปรอ ใจ อุ้ยเด็ดเลยครับ โดดใส่ทวนทวน ครับขออนุญาตเอาเนาะ พนกแป๊บนึงครับกาจะขึ้นต้นเก้าเลยครับยังเว้นอยู่ครับ พอนกเขามาไว้ครับผม ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ขออนุญาตครับผมจะสรุปคลิปต่อไปครับผม